สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai แรมโบ้แฉเต้น เคลื่อนไหวร่วมกับม็อบ3นิ้ว ช่วยนายใหญ่กลับบ้าน อยากมีอำนาจกลับเป็นรัฐมนตรีอีกครั้ง อยากปฏิรูปสถาบัน โดยไม่มีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับการอภัยโทษ ขอน้องๆอย่าตกเป็นเครื่องมือ เพราะตนเองเคยโดนหลอกมาแล้ว สมัยร่วมนปช. เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ เลขาธิการนปช.พร้อมคนเสื้อแดง ร่วมจัดขบวนคาร์ม็อบเมื่อวานนี้ โดยระบุว่าในขณะที่ประเทศเกิดวิกฤตโควิด -19 แต่นายณัฐวุฒิกลับออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยไม่ห่วงว่าจะเกิดการระบาดคลัสเตอร์ใหม่หรือไม่ และยังไม่นึกถึงการทำงานของศบค บุคลากรทางการแพทย์ และจิตอาสาที่ทำงานอย่างหนักไม่ได้พักเหนื่อย นายเสกสกลยังระบุว่า การที่นายณัฐวุฒิบอกว่าออกมาเคลื่อนไหวกับกลุ่ม3นิ้วครั้งนี้ เนื่องจากนายกบริหารสถานการณ์โควิด -19 ล้มเหลวนั้น ถือเป็นข้ออ้าง เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่านายณัฐวุฒิเคยเป็นรัฐมนตรี เคยเป็นสสพรรคเพื่อไทย ดังนั้นการเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเป็นการเอาใจนายใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศ ต่อสู้เพื่อเอานายใหญ่กลับมา และยังมีเป้าหมายที่ยึดโยงกับสถาบัน อยากปฏิรูปสถาบัน โดยไม่มีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่นายณัฐวุฒิได้รับการอภัยโทษ กลับคิดมาเป็นแกนนำกับม็อบ3นิ้วที่คิดล้มล้างสถาบัน แสดงว่านายณัฐวุฒิมีจิตใจไม่จงรักภักดีต่อสถาบัน ร่วมกับกลุ่มนายอานนท์และนายเพนกวิน เช่นนั้นแน่นอนแล้วใช่ไหม ในสมัยที่ตนเองเคยร่วมชุมนุมกลุ่มนปช.นายณัฐวุฒิเองมิใช่หรือที่มีการสั่งให้เผาบ้านเผาเมือง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น นายณัฐวุฒิประกาศจะรับผิดชอบเอง คราวนี้คิดจะเผาบ้านเผาเมืองรอบสองให้หายนะอีกครั้งใช่ไหม นายณัฐวุฒิมาเป็นแกนนำม็อบ3นิ้วครั้งนี้คงสนุกแน่ คราวนี้ประเทศคงลุกเป็นไฟหนักยิ่งกว่าเดิม เพราะสไตล์การปลุกระดมที่รุนแรงของนายณัฐวุฒิบวกกับการเคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้ว อาจจะเกิดเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงหนักยิ่งขึ้นเหมือนเหตุการณ์เมื่อวาน เริ่มจากใช้ระเบิดที่ผลิตขึ้นมาเอง ระเบิดไฟ ระเบิดปิงปอง หนังสติ๊ก ลูกเหล็ก ถล่มโจมตีใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเมามัน ยังมีอาวุธมากมายหลายชนิด เล่นงานเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา เพื่อต้องการยั่วยุให้เกิดเหตุการณ์รุนแรง ปฏิบัติการเย้ยฟ้าท้าดินอย่างไม่คิดเกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง ในขณะที่ประเทศกำลังเกิดวิกฤตโควิด กลับไม่มีจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง ไม่สงสารห่วงใยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเลยสักนิด คิดแต่จะล้มนายก อยากมีอำนาจและปฏิรูปสถาบันให้ได้ ยิ่งนายณัฐวุฒิมาเป็นแกนนำอาจจะยิ่งรุนแรงหนักขึ้นแน่ตนคิดว่าเป้าหมายคือต้องการจลาจลกลางเมืองเพื่อให้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประธานาธิบดีและเป้าหมายเอานายทักษิณนายใหญ่ของนายณัฐวุฒิให้พ้นคดีทุจริตและนำกลับประเทศให้ได้ นายเสกสกลกล่าวต่อว่าตนเองยังมีความห่วงใยพี่ๆน้องๆที่ถูกชักจูงอย่าไปหลงเชื่อนายณัฐวุฒิและนายสมบัติบก.ลายจุดในฐานะรุ่นพี่ที่เคยเคลื่อนไหวมาตนเคยตกหลุมพรางเคยหลงเชื่อหลอกให้ต่อสู้เพื่อให้คนอยู่เบื้องหลังตระกูลชินวัตรกลับมามีอำนาจสุดท้ายเขาก็ไปแสวงหาผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องไม่สนใจปัญหาประเทศชาติประชาชนมีแต่การทุจริตโกงกินมากมายและตอนที่ตนเองเข้าร่วมชุมนุมกับนปช.เมื่อปี 52 และ 53 ก็บอกได้คำเดียวว่าจุดหมายไม่ได้สู้เพื่ออุดมการณ์แต่สู้เพื่อนายใหญ่และการมีอำนาจของตระกูลชินวัตรและเครือข่ายเท่านั้น ดังนั้นตนจึงอยากขอร้องน้องๆที่ห่วงใยบ้านเมืองอย่าไปหลงเชื่อและตกเป็นเครื่องมือกับนายณัฐวุฒิและแกนนำ3นิ้วเลยขณะเดียวกันนายกได้พูดเสมอว่าห่วงใยทุกคนเหมือนลูกหลานไม่อยากให้ทำผิดกฎหมายหรือเป็นเครื่องมือให้กับคนที่คิดไม่ดีต่อบ้านเมืองเพราะกระบวนการนี้เป็นแผนการของคนอยากมีอำนาจรัฐอยากเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศเป็นอย่างอื่นรวมถึงนายณัฐวุฒิเองก็อยากมีอำนาจอยากได้รางวัลใหญ่จากนายทักษิณอยากกลับมาเป็นรัฐมนตรีอีกซึ่งเคยทำสำเร็จมาแล้วโดยไม่สนใจความเป็นความตายของประชาชนพร้อมจะก้าวข้ามเหยียบย่ำศพมวลชนขึ้นไปเป็นใหญ่ได้ทุกเวลาคนเช่นนี้ไว้ใจไม่ได้ไม่ควรที่จะเข้าไปร่วมในการชุมนุมด้วยเพราะเป้าหมายของเขาต้องการเป็นใหญ่และสู้แล้วรวยเท่านั้นเหมือนที่ได้รับโบนัสใหญ่โตมาแล้วสุดท้ายคนที่ชอกช้ำหัวใจคือมวลชนคนเสื้อแดงที่ถูกหลอกเจ็บแล้วจึงต้องจำ นายเสกสกลกล่าวในที่สุด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ